สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวคันนี้เป็นหัวเดียว 4 wheel TOYOTA REVO นะคะ 2.8 เป็นหัวเดียว Entry นะคะ 4 wheel คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel เกียร์ออโต้นั่นเองโหบอกเลยว่าสวยมากลูกค้า ชุดล้อแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นชุดแต่งเลย แบบออฟโรดนะคะ เดี๋ยวพาไปชม ข้างใน
ปรับไฟฟ้านะคะทั้งหมดเลย คันนี้เป็นเบาะผ้านะลูกค้าด้านในเบาะสวยสภาพดีด้วย เบาะนี่คือไม่มีที่ติเลยนะ เบาะยังใหม่อยู่เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้ลูกค้า นี่พวงมาลัย power เลขไมล์ค่ะ
10,000 เดียว
10,000นะวิ่งน้อยมากลูกค้าไมล์แท้แน่นอนนะคะ
คุ้ม คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็หน้าจอนี้เป็นหน้าจอของโตโยต้าแท้เลยนะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ
touch screen ได้เนาะคันนี้
ใช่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 
ระบบแอร์นะนี่เกียร์เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโหมด 4 wheel เนาะกับ Eco เดี๋ยวเราไปดูนะ คันนี้ติดคอกมาเรียบร้อยนะลูกค้า อันนี้สติกเกอร์นี่คือ
โรงงาน
เดิมโรงงานนะ ลูกค้า คันนี้เดิมโรงงานติดมาแบบนี้เลยนะ
ไม่ก๊อกแก๊กนะ อย่างดีเลยอ่ะ เป็นแบบ
เป็นโครงเหล็กคอกอย่างดีเลยลูกค้าเหล็กหนานะ
ใช่
เชื่อมอย่างดีนะ ไม่มีสนิมเลยนะ สภาพยังดีอยู่เลยนะ เพราะว่ารถวิ่ง10,000เดียวเนาะนี่เลย 4 wheel นะ
เอาไปขัดนะลงแว็กลงกาหน้านิดนึงนะหัวแจ่มเลยนะคะลูกค้า
เดี๋ยวดูช่วงล่างสูงมากเลย
สูงมาก สูงมาก ช่วงล่างโอ้ยเขาไปแอบเสริมโชคมานะคะ แล้วก็มีแหนบมานิดหน่อยนะคะ
คันนี้บรรทุกได้เลยนะ
ใช่แต่ว่าเพลาเดิมนะคะคันนี้ไม่ใช่เพลาลอยนะ แล้วก็ท่อเดิมบอกเลยว่าอุ้ย คุ้มนะลูกค้าซื้อไปนี่ถือว่าคุ้มมาก
ให้ดูคอกก่อนนะคะนี่เราต้องถอยเยอะนิดนึงนะคันนี้เป็นคอกสูงนะลูกค้าจัดเต็ม แบบนี้เลย เดินทางกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดถนนใหญ่เส้นรัตนาธิเบศร์นะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดนะ ออกรถ0 บาทนะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นเอกสารให้ฟรีนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะลูกค้า นี่สติกเกอร์เป็นแบบนี้นะคะ เดิมโรงงานเลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันก่อน
เครื่องยนต์แจ่มมาก เครื่องยนต์ 2.8 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Entry นะคะ เกียร์ออโต้หัวเดียว 4 wheel เนาะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นหัวเดียว 4 wheel ก็คือเครื่องยนต์ดีมาก เครื่องยนต์คันนี้วิ่งมา10,000 โลเอง 10,000 โลนี่ถือว่าน้อยมากๆ แต้มสีครบทุกจุดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ลูกค้าเอาไปเข้าศูนย์เราร้านเราการันตีนะคะ เลขไมล์ตรงนะคะ ไม่มีการเคลมเนาะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ดูได้ที่เพจได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคากันดีกว่า ราคานะคะอยู่ที่ 619,000 บาท คันนี้ปี 2023 ไมล์หมื่นเดียว 619,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ